ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามทางช่องของเรานะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มวันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มอยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะคุณผู้ชมนะคะที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะซึ่งหลายคนรู้จักกันดีนะคะและวันนี้ค่ะเราจะมารีวิวตลาดน้ำดำเนินสะดวกนั่นเองนะคะแล้วก็นี่ค่ะต้องมารู้จักกับเจ๊คนนี้กันเลยสวัสดีค่ะเจ๊ยุวันดานี่ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ ยุวันดายุวันดาเป็นเจ้าของตลาดน้ำดำเนินสะดวกส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ชื่อท่าเรือยุวันดาค่ะ
ค่ะ
กิจการนี้ก็ทำมาสามเกือบเกือบสี่สิบปีแล้วนะคะทำเรื่องบริการเรือนำเที่ยวขายอาหารทำตลาดนะคะตอนนี้เรามีร้านอาหารซึ่งทำเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไม่มีผู้ที่มาบริหารงานรับช่วงต่อเพราะยุวันดาทำไม่ไหวค่ะเพราะว่างานมันเยอะสถานที่มันใหญ่กว้างขวางจัดไว้อย่างงดงามเลยถ้าใครสนใจนะคะอยากจะมาขายอาหารนะคะแต่ต้องเคยขายแล้วก็อาหารอร่อยนะคะสนใจติดต่อได้ที่ท่าเรือยุวันดานะคะ
อืม อ๋อ อืมจ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะ ค่ะหรือว่าติดต่อผ่านมาทาง Facebook ที่คุณกำลังติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางนะคะทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะที่ติดตามทางช่องของเราดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะช่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทักทายมาได้หรือจะเป็นทางช่องสีฟ้านี่แน่นอนเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะทักมาได้เลยนะคะ inbox มาคุยกันหรือโทรมาที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สอง ก็ได้นะคะ
ค่ะ
เบอร์หนูดีเจต้นน้ำนั่นเองนะคะ
โอ้
ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สอง ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้เราก็น่าจะเก็บภาพฝากไว้ดูหน่อยนะคะว่ามันจะเป็นภาพลักษณะไหนงั้นเราไปดูกันเลยนะคะเชิญเลยค่ะไปเลย
ค่ะ ไปกันเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ค่ะมาค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาชมสถานที่นะคะที่หลายคนจะมาทำธุรกิจที่นี่นะคะเปิดร้านอาหารนั่นเองค่ะเจ๊ค่ะวันนี้ให้เจ๊พาชมพาเพลินเลยว่าสถานที่ของเราเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ เรามีคลองดำเนินสะดวกที่น้ำใสน้ำสะอาดนี่นะคะ
นี่ นี่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวณจุดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มพาชมพื้นที่นะคะ
ค่ะ
เดินตามมาเลยนะคะ
ตามมาเลยค่ะโอ้ยวันนี้นะคะเรียกว่าเรามาตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะหลายท่านก็รู้กันดีว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวและคนมาเที่ยวกันเยอะมากทั้งทัวร์จีนทัวร์ฝรั่งนะคะแล้วก็เรียกว่านักท่องเที่ยวทางไทยต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมากเลยถ้าคุณมาเปิดธุรกิจที่นี่โอ้โหเรียกว่าเยี่ยมมากเลยคุณผู้ชมค่ะและท่านใดที่อยากจะสนใจจะเปิดร้านอาหารนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูสถานที่นะคะ
ร้านอาหารที่ที่เราตรงนี้นะคะจะมีทัวร์ต่างๆทัวร์ต่างชาติยุโรปแล้วก็เอเชียเป็นพวกจีนนะคะแล้วก็มีคนไทยเรามีพื้นที่อยู่เจ็ดไร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นคลองส่วนตัวและมีบริเวณที่กว้างใหญ่นะคะเราก็กำลังพาคุณชมร้านอาหารนี่นะคะ
อ่า
เสร็จไปแล้วนะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สุดยอดอืม
นะคะ งั้นเราตาม
ตามมาเลยค่ะอืม
เลยนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมคะทางนี้เลยนะคะ
มาเลยมาเลย
ตรงนี้เป็นเป็นเป็นครัว
เจ๊พาชมสวนก่อน
อ่า อันนี้เราจะพาเข้ามาชมสวนพืชผักสวนครัวนะคะเพราะเราจะทำร้านอาหารเราก็เลยต้องทำพืชผักสวนครัว
ค่ะ
นะคะเราจะมีสวนครัวสไปซี่ตอนนี้เป็นพวกผักนะคะ
ค่ะ
ผักขึ้นร้านก็จะมีพวกพวกบวบ
ค่ะ
แตงกวา
ค่ะ
แล้วก็มีถั่วฝักยาวมะเขือเทศพริก ตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กะเพรามีหลากหลายนะคะเดี๋ยวก็เราจะพาดูบวบนะคะบวบนี่กำลังออกลูกเลยนะคะ
ค่ะ มาเลย เรียกว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้า
ค่ะ อ่ะตรงนี้ก็ไว้สำหรับถ้าใครสั่งอาหารนั่งทานก็ได้นะทานกาแฟก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ พามาดู location
อ่า
ในการทำธุรกิจเปิดร้านอาหารท่านใดสนใจติดต่อผ่านดีเจต้นน้ำ inbox มาคุยกันทางเฟซบุ๊ก
อันนี้นะคะจะเป็นพวกบวบนะคะ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
บวบเหลี่ยมนะคะ อันนี้เป็นบวบเหลี่ยมส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกแตงนะคะแตงกวานะคะแล้วก็มีพริก ยังเล็กอยู่ค่ะ เนี่ยแตงกวานะคะเนี่ย มีพวกแตงกวามันมีน้ำเต้า
ค่ะ
มีอันนี้เป็นบวบนะคะ
ค่ะ
มีน้ำเต้ามี ฟัก มีหลากหลายนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราพา เข้าดูตรงด้านนี้เลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ริมคลองเลยค่ะไปเลยค่ะ
ตามมาเลยตามมาเลย
อันนี้นะเป็นส่วนหนึ่งของบริเวณที่จะตั้งทานอาหารได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนู้น หน้าร้านนะคะ
ค่ะ
หน้าร้านของร้านอาหารนะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้เป็นของส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
อีกหน่อยเราสั่งอาหารลงไปทานในเรือได้นะคะแล้วก็พายเรือไปเรื่อยๆเที่ยวตลาดน้ำไปด้วยทานอาหารไปด้วยนะคะ
สุดยอด
เราจะขึ้นไปดูร้านอาหารชั้นบนกันไหมคะ
ไปสิคะไปเลยตามมาเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อือหือนะวันนี้พามาดู location นะคะสถานที่หลายท่านที่อยากจะ ทำธุรกิจนะคะอยากจะเปิดร้านอาหารนะคะนี่ก็แวะมาสอบถามกันได้นะคะกับเจ๊ยุวันดาเลยนะคะวันนี้เราจะมารีวิวนะคะ สถานที่ให้คุณได้ ชมกันนะคะเผื่อบางท่านสนใจก็ติดต่อผ่าน inbox มาคุยกันนะคะทาง เฟซบุ๊ก ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
โอเคหันกลับมา
อันนี้เราพามาดูสถานที่นะคะนี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะเรียกว่า
อันนี้นะคะ
หลายท่านที่อยากจะมาเปิดธุรกิจนะคะ
เป็นบริเวณของร้านอาหารนะคะเราทำไปแล้ว
ติดต่อได้เลย
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญชมด้านในนะอันนี้เป็นเป็นระเบียงนะคะ เป็นระเบียงของร้านอาหารแล้วก็ทางด้านนี้ มองลงไปข้างล่างจะเป็นคลองตลาดน้ำดำเนินสะดวกค่ะ
ว้าว
นะคะแม่ค้าก็จะพายขายของ
ค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะมานั่งเรือเที่ยว
ค่ะ
ขอเชิญในด้านในเลยนะคะ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ขอเชิญด้านในนะคะ
ตามมาเลยตามมาเลยตามมาตามมาตามมา
ด้านในนะคะเราจะมีห้อง วี ไอ พี ด้วยนะคะ
ค่ะ
จะมีห้อง วี ไอ พี สำหรับแยกให้กับลูกค้าบางท่าน ส่วนหนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็นเป็นที่ร้องเพลงนะคะแล้วถ้าเกิดจัดงานงานแต่งงานอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่จะมี
ค่ะ มีเวทีเนาะอ่า
มีเวทีให้นะคะมีชื่อ
ค่ะ โอเคนี่
อันนี้ก็งานเพิ่งจะเสร็จไปเมื่อวันที่แปดเอง
เพิ่งจัดไปสดๆร้อนๆพิธีมงคลสมรส
มง
อ่างานแต่งนะ
มงคลสมรสสำหรับเด็กฝาแฝดชายหญิง
นี่
อันนี้นะคะเชิญเลยค่ะอันนี้เป็น
นะคะ
วี ไอ พี สำหรับแยกนะคะ
ว้าว
อันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ดูนะคะ
โอเคท่านใดสนใจ
นี่ค่ะ
จะทำธุรกิจมาได้เลยค่ะพารีวิวสถานที่กันในวันนี้นะคะก็
มีที่จอดรถนะคะกว้างใหญ่ไพศาลรถทัวร์รถบัสรถเก๋งรถอะไรจอดได้หมดนะคะ
นี่ค่ะ จะสนใจสอบถามผ่านมาทาง เฟซบุ๊กหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มได้เลยนะคะหรือเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สอง นะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สอง นะคะ อ่ะ
อ่ะเราไปกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวลงไปดูหน้าตลาดน้ำเลยนะคะ
มาเลย สถานที่ก็จะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ สนใจอย่าลืมนะคะทักมาด่วนเลยใครทักก่อนได้ก่อนนะคะทักทักก่อนได้ก่อนนะคะอ่า ทักมาคุยกันนะคะทาง Facebook ก็ได้เบอร์โทรก็ได้นะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สอง นะคะ อ่าตามมาเลยค่ะ
เราลุยกันต่อเลยนะคะ
ไปค่ะมากันเลยโอ้ยพาชมสถานที่พาชมตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ท่าเรือยุวันดานะคะ
สนใจทำเปิดกิจการอย่าลืมนะคะทักแชทมานะคะที่ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเลยนะคะหรือทางช่องสีฟ้าก็ได้นะคะ ต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะคุณผู้ชม ทักแชท inbox มาคุยกันนะคะ โอ้โหเรียกได้ว่า
สถานที่ของเรานะนะกว้างใหญ่ไพศาลมากค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนรู้จักกันดีกับตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่จังหวัดราชบุรีนะคะคุณผู้ชมค่ะ ท่านใดสนใจเปิดธุรกิจนะคะและพาไปดูสถานที่กันแล้วก็อย่าลืมนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะทางช่องสีฟ้าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะเอ้าช่วงนี้ เราก็ หรือจะโทรมาได้นะคะโทรมาก็ได้ที่ศูนย์ หกห้าเก้าเก้าเจ็ดสี่
ฝั่งนู้นก็จะเป็น
เจ็ด สี่ สอง นะคะ
ค่ะฝั่งนู้นจะเป็นแม่ค้าขายผลไม้นะคะ
อ่า
ทางด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารค่ะเรามีอาหารในขายในเรือนะคะ
ค่ะ จ้ะ
มีหลากหลายค่ะต่อไปนะคะเราจะมีรายการแต่งชุดไทย
จ้ะ
ตรงนี้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยัง้ก็ประมาณก่อนปีใหม่
โอ ค่ะ
นะคะเราจะทำ ใส่ชุดไทยถ่ายรูปนะคะ
อืมค่ะ
อาหารก็มีหลากหลายและหลายลำนะคะ ที่จอดรถเยอะนะคะ
ค่ะเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยสำหรับท่านที่อยากจะมาเปิดธุรกิจทำธุรกิจที่นี่นะคะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะคนมาเที่ยวกันตลอดอ่ะเออ น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นะคะ สนใจอย่าลืมนะคะทักแชทมาคุยกันที่ช่องสีฟ้านะคะหรือโทรมาได้เลยศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สองนะคะศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ดสี่สองค่ะ
ไปกันต่อเลยนะคะเชิญทางนี้เลยค่ะ นี้ส่วนหนึ่งเป็นของตลาดน้ำนะคะเป็น
ค่ะ
คลองส่วนตัวนะคะ
ค่ะ อ้าวแล้วค่ะตอนนี้
เราอยู่ที่ท่าเรือยุวันดาค่ะ
เดี๋ยวให้เจ๊ จ้าก็
เนี่ยซุ้มซุ้มไทยนะคะซุ้มไทย
ค่ะ
อ่ะเราไปดูสถานที่จอดรถกันเลยนะคะ
ยัง ค่ะสถานที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ จอดรถได้หลายร้อยคันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ทางเข้านะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่หลายคนชอบมาเที่ยวกันนะกับตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ
อันนี้นะคะ เดี๋ยวดูป้ายนี้นะคะป้ายนี้จะเป็นสถานที่ที่คนมาถ่ายรูปเยอะที่สุดนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
สวยค่ะ เป็นรูปเรืออยู่ข้างบน
ค่ะ โอเคเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเรารีวิวกันแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
จ้าจ้า
นะคะขอบคุณ
แล้วถ้าใครโชคดีนะคะมาก่อนได้ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอาหารเรามีสถานที่ขายได้รอบตลาดเลยค่ะ
ค่ะ
มีพื้นที่อยู่เจ็ดไร่นะคะ
นี
ให่ญ่ร้านอาหารก็ใหญ่
ค่ะ
ทำอะไรได้หลากหลายเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าสนใจติดต่อมาดังคุณต้นน้ำเลยนะคะ
ดีเจต้นน้ำได้เลยนะคะทางช่องสีฟ้านะคะ inbox มาคุยกันนะคะดีเจพิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะทางช่องสีฟ้านะคะหรือโทรมาที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สอง ย้ำ ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สอง นะคะเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะคุณผู้ชมโอเคไม่ได้ให้หวยนะคะ
ไม่ใช่หวยเหรอคะ ไม่ใช่หวยเนาะ
โทรมาได้เลยใครใครโทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะนี่ใครโทรก่อนได้ก่อนนะคะกับทำเลดีๆเปิดธุรกิจนะคะ
จำให้ได้นะคะถ้าจำไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นร้านอาหารจะเป็นห้องอาหารสถานที่จัดเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คุณจะบริหารเอาเองอ่า
จ้า
โอเค
แล้วก็ค่อยพบกันใหม่นะคะ
แล้วเจอกันนะคะ
ค่ะ
ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะฝากกดแชร์กันไปเยอะๆนะคะเผื่อบางคนอยากจะทำธุรกิจเราไม่ได้สนใจเอง
กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
แต่เพื่อนเราล่ะญาติสนิทมิตรสหายของเราล่ะ สนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักแชทมาคุยกันนะคะคุณผู้ชมคะที่ช่องสีฟ้าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะ
ค่ะค่ะ
อย่าลืมกระทืบไลค์กดติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ทาง ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะทุกแอปพลิเคชันดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะแล้วเจอกันนะคะ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เย้